ดีต่อใจ จันจิเขินมาริโอ้ลงภาพหวานครั้งแรก ยังไร้แพลนอนาคต เรียกว่าทำเอาฮือฮามากในโลกออนไลน์ เมื่อพระเอกหนุ่มมาริโอ้ เมาเลอร์ ได้สร้างเซอร์ไพรส์ให้แฟนคลับที่ต่างรอชมได้ชื่นใจ เมื่อช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา เจ้าตัวได้โพสต์รูปของสาวจันจิจันจิราลงใน ไอ จี หลังคบหากันมา แปด ปี ล่าสุดสาวจันจิได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อว่า ก็ดีใจที่พี่มาริโอลงรูปจันจิ ไม่เชื่อว่าจะมีโมเมนต์นี้ ส่วนพี่เขาก็ไม่ได้ถามก่อนลง แค่บอกว่ารูปนี้เป็นยังไง เราก็ยังไม่ตอบก็เห็นพี่เขาลงแล้ว ยอมรับว่ามีคนแซวเยอะ เหมือนเป็นปรากฏการณ์ที่จะมาสักครั้งหนึ่งบนโลก ส่วนตัวก็ไม่ได้คาดหวัง แค่ไม่คิดว่าจะมีโมเมนต์นี้ ก็ไม่ได้หวานขึ้น แค่ลงรูปมองเป็นเรื่องปกติ ถามว่าจะมีรูปอื่นต่อไปไหม อาจจะไม่มีแล้วก็ได้ ส่วนความรักนี้ก็คบกันมาได้ แปด ปีแล้ว พี่มาริโอก็น่ารักเป็นคนคุยสนุกสนาน ก็สนิทขึ้นเรื่อยๆ ก่อนหน้านี้เขาเป็นคนโลกส่วนตัวสูง แต่ตอนนี้คุยกันได้ทุกเรื่องแล้ว ทางด้านเรื่องอนาคตของเราก็ไม่ได้คุยกัน เป็นเรื่องวันต่อวันเลย ไม่ได้แพลนอะไร เอาปัจจุบันให้ดีที่สุดพอ